ปัญหาที่นายหน้าส่วนใหญ่ต้องเจอ ใครบ้างที่เจอปัญหาแบบเดียวกับครูยุ้ยในช่วงแรกที่ครูยุ้ยทำนายหน้าค่ะทุกคนนะ มันรู้สึกห่อเหี่ยวเหลือเกินนะ เวลาที่เราลงมือทำไปเล็กๆน้อยๆแล้วมันมีความรู้สึกว่าพอมันไม่ได้ผลเราก็ไม่อยากทำต่อถูกไหมคะ ใครบ้างที่เป็นแบบเดียวกับครูยุ้ยค่ะ เมื่อก่อนครูยุ้ยก็เป็นนะ แต่ส่วนใหญ่นะ เวลาที่เรามาทำนายหน้าค่ะ ปัญหาที่เราเจอกันส่วนใหญ่รู้ไหมมีอะไรบ้าง อันแรกเลยก็คือเรื่องของยอดวิว พอเราโพสต์คลิป 2 คลิป 3 คลิปมียอดวิว หลักร้อยหลักแบบ100 200 บางคลิปนี่มีแค่หลัก10อย่างเงี้ย มันเกิดอาการท้อถูกไหมคะ ดังนั้นค่ะพี่ไม่ต้องไปสนใจยอดวิวค่ะทำนะช่วง 90 คลิปแรกค่ะ เป็นการฝึกนะฝึกทักษะการทำคลิปค่ะพี่ๆนะทำไปเหอะคลิปที่ 1 คลิปที่ 2 คลิปที่ 3ทำไปเหอะค่ะ ยอดวิวมันจะเท่าไหร่ ขอแค่ไม่ผิดกฎชุมชน ทำโพสต์ลงไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเจอทักษะที่ใช่ จะเจอท่าที่ใช่ของเรานั่นเองค่ะ ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ ข้อที่ 2 สินค้าในช่องมีเพียงแค่ 2-3 ชิ้นเท่านั้น เพราะว่าอะไร นายหน้าบางคนนะ เวลาที่ออกมาทำนายหน้าแล้วเนี่ย ด้วยความที่ยังทะเลาะกับตัวเองไม่เสร็จเนาะในช่วงแรก ก็ไม่รู้จะขายสินค้าอะไร เห็นเขาขายทิชชู่ เราก็ไปขายทิชชู่ เห็นเขาขายน้ำยาปรับผ้านุ่มเราก็ไปอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆ ดังนั้นมันตามกระแสไง มันคนที่จะขายดีมันต้องเป็นคนที่มี inner แล้วก็โดดเด่นแล้วก็แตกต่างนะพี่ๆ เวลาที่เราออกมาทำคลิปนะ แล้วมีสินค้าแค่ 2-3 ตัวค่ะ พยายามฝึกทักษะนะคะทำคลิปสินค้านั้นนะคะทำไปเยอะๆนะ แล้วค่อยๆเพิ่มนะ ค่อยๆเพิ่มเข้ามาในช่อง แล้วก็ทำวนไปค่ะ ยังมีคนเข้าใจผิดอีกนะว่าครูคะสินค้า 1 ตัวน่ะทำแค่ 1 คลิปก็พอไหมคะ หรือเราสามารถทำได้หลายๆคลิปทำได้เป็นร้อยๆเป็นพันๆคลิปเลยค่ะพี่ๆค่ะ ดังนั้นค่ะ สินค้า 1 ตัวค่ะทำคลิปรีวิววนไปนะ แต่สำคัญคืออย่าทำคลิปแบบติดกัน ให้สลับสินค้าตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 โพสต์แบบสลับกันแบบนี้นะ ไม่ใช่ตัวสินค้าตัวที่ 1 20 คลิป สินค้าตัวที่ 2 30 คลิปเนี่ยไม่เอานะพี่ๆ ดังนั้นค่ะทำคลิปสต็อกไว้แล้วก็ทยอยโพสต์นั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 พยายามปั้นสินค้าตัวใหม่ขึ้นมา แต่ก็ยังปั้นไม่ขึ้น เพราะอะไรรู้ไหมคะ บางทีสินค้าตัวใหม่ที่เราเอาเข้ามาค่ะ อาจจะเป็นคนละสินค้าคือกลุ่มเป้าหมายเราอ่ะเขาไม่ได้ต้องการนะกลุ่มเป้าหมายเดิม กลุ่มลูกค้าเดิมของเราค่ะ เขาไม่ได้ต้องการ เวลาที่เราเอาสินค้าเข้ามาใหม่พี่ๆต้องไปดูด้วยนะว่ากลุ่มเป้าหมายของเราอ่ะต้องการสิ่งนั้นหรือเปล่านะครูยุ้ยเคยบอกกับนักเรียนของครูยุ้ยไปนะว่า เวลาที่พี่จะขายสินค้าอะไรอ่ะลองมาทำการตลาดดูก่อน ลองมาสร้างกลุ่มเป้าหมายของเราดูก่อน เดี๋ยวกลุ่มเป้าหมายนั่นแหละจะเป็นคนกำหนดนะว่าเราอ่ะควรจะเอาอะไรมาขายนะยกตัวอย่างของครูยุ้ยเนาะเมื่อก่อน ครูก็ไม่รู้นะว่านักเรียนของครูอยากได้อะไรรู้ป่ะ ความเข้าใจของครูครูยุ้ยอยากขายหนังสือ อยากขายอุปกรณ์ไลฟ์สดนะ อุปกรณ์ไลฟ์สดเมาส์หลอดไฟต่างๆนะคะ อุปกรณ์ไลฟ์สดต่างๆ อุปกรณ์อัดคลิป แต่พี่ๆรู้ไหมว่านักเรียนครูยุ้ยอยากได้เล็บปลอมค่ะ อยากได้เล็บปลอม อยากได้เครื่องสำอางแต่งหน้า อยากได้ลิปสติก อยากได้ต่างหู accessory ต่างๆนะคะ ที่ครูยุ้ยใช้เนี่ย เมื่อก่อนครูยุ้ยติดเล็บปลอมนะพี่ๆแบบเป็นเล็บสีแดงนะ เป็นโดดเด่นเอกลักษณ์มากนะ แล้วก็มีขนตา แล้วก็มีปากนะ เมื่อก่อนนะคะ นักเรียนของครูค่ะ request เรื่องพวกนี้ เห็นไหมคะพี่ๆ เมื่อเราสร้างฐานคนติดตามของเราสร้างฐาน FC ของเราค่ะ เดี๋ยวฐาน FC ของเรานั่นแหละ จะเป็นคนกำหนดค่ะว่าเราควรจะเอาสินค้าอะไรมาขาย ข้อที่ 4 ย้ายสถานที่ในการทำคลิปบ่อยๆ เวลาที่เราทำนายหน้าไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ก็จะทำอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ห้อง อยู่ที่คอนโด ถูกไหมคะ มันจะเกิดการจำเจซ้ำซากค่ะพี่ๆ มันไม่มี energy มันไม่มีพลังค่ะนะ ดังนั้นค่ะ ลองเปลี่ยนสถานที่ดูบ้างนะ ไปอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติ อยู่ตามสวนสาธารณะ อยู่ตามใต้ต้นไม้ ริมน้ำต่างๆ เหล่านี้ค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยได้รู้สึกโฟล์แล้วก็มี inner ค่ะ คลิปเราจะออกมาดีมากๆ ข้อที่ 5 พักผ่อนให้เพียงพอ คนเป็นนายหน้าส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องของการพักผ่อนนะ เพราะว่าอะไร เขาจะคิดงานอยู่ตลอดเวลา เขาจะอยากลุกขึ้นมาทำตลอดเวลา ดังนั้นค่ะพี่ๆ ควบคุมเวลาการใช้ชีวิตของเราให้ดีนะ ปัญหาของนายหน้าส่วนใหญ่ค่ะ จะนอนน้อย นอนน้อยก็เลยมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ ยกตัวอย่างอย่างของครูยุ้ยนะคะ อัดคลิปเยอะ ตรวจการบ้านนักเรียนเยอะ แล้วนอนไม่เป็นเวลาค่ะพี่ๆ บางวันนอน 5 ชั่วโมง บางวันนอน 8 ชั่วโมง แล้วก็กินข้าวก็คือทำงานไปด้วยก็กินไปด้วย ไม่แบ่งเวลาที่ชัดเจนในการทานอาหาร เวลาในการส่วนตัว เวลาในการอ่านหนังสือพักผ่อนออกกำลังกาย หรือนอนหลับพักผ่อน ครูยุ้ยไม่ได้แบ่งเวลาเลย คือ 24 ชั่วโมงเนี่ยทำกิจกรรมรวบกันไปเลย นึกขึ้นได้ก็คือทำทำทำไม่ได้วางแผน สิ่งที่เกิดขึ้นรู้ไหมคะ คืออะไร สุขภาพค่ะพี่ๆทรุดเลยนะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่าภูมิตกเนาะภูมิตกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ยังมีปัญหาเรื่องของภูมิตกอยู่นะ ดังนั้นค่ะพี่ๆ เวลาที่เรามาทำนายหน้าค่ะ ข้อที่5เนี่ยสำคัญมากๆนะ เรื่องของการจัดสรรเวลาการดูแลสุขภาพ จัดสรรเวลาให้ดีค่ะ ในการทำคลิปในการทำไลฟ์สดค่ะ และนี่ก็เป็น 5 ปัญหานะที่นายหน้าส่วนใหญ่นะ เวลาที่เข้ามาทำนายหน้าค่ะ ก็จะเจอปัญหาเหล่านี้แหละนะ พยายามนะพี่ๆจัดลำดับความสำคัญให้ดีค่ะ แล้วป้องกันมันไว้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะล้มล้มเลิกเลิกนะ ทำแล้วทำอีกเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวล้ม เดี๋ยวเลิกอยู่อย่างเงี้ยค่ะพี่ๆนะ ดังนั้นไม่ work แน่นอนนะ ลองเอาไปแก้ไขปัญหาแล้วก็ไปหาวิธีป้องกันดูค่ะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครูยุ้ยด้วยนะ